สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีเด้อพี่น้องมื้อนี้
สวัสดีครับ
Rtee channel ก็ได้มากินข้าวซุ้มกันกับอ้ายกับซ้ายเพิ่นครับก็ได้เมนูลาบเลือดอันนี้ก็ต้มครับพี่น้องแล้วก็ อันนี้ล้วนหมูมีกุ้งปลาหมึกแล้วก็ซีฟู้ดแซ่บๆครับ อันนี้อ้ายเพิ่นก็เฮ็ดอัน YouTube คือกันเด้อพี่น้องโตเกียวอันชื่อช่องนี่โตเกียวลอดทงพี่น้องก็ฝากกดไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์อ้ายเพิ่นนำครับ ส่วนอันนี้ก็ไอพินครับไอพินไอพุงปิ้นกินแหลกครับเพิ่นก็เฮ็ด YouTube คือกันครับ กะพุงปิ้นกินแหลกเข้าไปกดไลค์กดติดตามให้เพิ่นนำเด้อพี่น้องเด้อ กะครับผมมาบ่เว้าหลายเนาะเฮาก็เฮ็ดแนวกินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลาบเลือดแซ่บๆอิหยังก็ซุกเล็กบ่เขาเอิ้น
ทุกเล็กทุกเล็ก
ชกเล็ก
มาบัดนี้เฮา
วงบินตั้งมาแล้ว
ใส่กันเลย มา
เอาน้ำโลดครับ
นำเอาข้าวมากินเฮา
โอ้ เดี๋ยว เอา
เนี่ยพี่น้องเขาก็
เปิดก่อนเลยครับ
กองใหญ่ๆคือเก่าครับผม
เปิดก่อนหมดเลยเด้อ
นำแซ่บๆมาเด้อพี่น้องเด้อ
ใส่เลยใส่เลย
นัวขนาดวะ
เอาเขา
ครับผม
ฝนฟ้ากะสิมา
ลองเบิ่งก่อนเด้อครับเด้อ
แซ่บๆน้ำกันโลดมื้อนี้
รายการนี้ละ
หลายคนมันยังแซ่บตัวหลายอย่างหลายแนวเฮา
โอ้โหสุดยอดครับผม แซ่บขนาดครับ นัวเลิกครับผม
แปลเข้มตัวเนี้ย
เบิ่งครับพี่น้อง
ผักกะหลายอย่างนะพี่น้อง บักแตง กวางตุ้งหัวหอม
บินตามมาไว้เหรอ
เดี๋ยวเป็นตอนได้ด้วยนี่โอ้เฮียแล้วเฮียแล้ว มาแซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
คักขนาดปะ
มาเยี่ยมยามถามข่าวเหรียญน้ำนองน้ำนง
ลาบเลือดพี่น้อง
นี่ก็ครับสูตรพุงปิ้นกินแหลกจวดจัดฟาดบึ้มเลยครับผม
โอ้ฝนกะสิย่อยมาบัดนี้ ฝ้าวเด้อเฮาเด้อ
เฝ้าสีมั้ง ลงสีเฝ้าสีเขา
ฝ้าวสีก็ฝนสิมาเลย
มันครับผมตอนเลยครับ ทำยังไงเลย
มันเป็นวันหยุดยาวของเกาหลีเนาะพี่น้อง มารวมกันหลายๆกินน้ำกันแซ่บๆครับ
ตุกเกี่ยวเราทุ่งเอาเขา
ยังไรครับยังไร
ยังไรอยู่บ่
ถูกแล้ว
ไรครับผมเต็ม ปันนี่กับไปเรียกน้องครับปัน
ไปเลี้ยงน้องพาน้องไปเรียนอยู่วัดบ่
ยิ้มนะครับ
เขาท่าขนาด หมูก็แซ่บเนาะ
โอ้
หลายอย่างหลายแนวเด้อครับกับข้าวกับน้ำมื้อนี้ โดดๆมาพ้อกันเทื่อนึงกินข้าวซุ่มกันแซ่บๆครับพี่น้อง
เอากินหลายคนกับใครก็กินผู้เดียวเลยเนาะ
ใครตัว
แซ่บบ่ ผักคำนี้ครับผม นี่ครับ
เพื่อนั่งกินผู้เดียวก็เหงาเดียว
บ่มีหมู่ปากหมู่เว้ากินผู้เดียว โอ้เผ็ดแล้วพี่น้อง ให้เนี่ยแต่มีต้มมาลองคอนำเด้อครับมื้อนี้
ซีฟู้ดคำนี้เนี่ย บักพริกบ่เผ็ดหรอก
ครับ ลูกโดดอยู่ในนี่ก็เผ็ดแล้วครับนี่พี่น้อง
เขาห้าไปบักพริกกันนี่
เผ็ดบ่ หวานบ่
หวานหวานพริกหวาน
หวาน
พริกหวานพี่น้อง เนี่ย ใส่ไปแล้วครับซีหารเลย
มึงมันหวานแท้บ่
โอ้เขาท่าอีพริกหวาน
สุกแล้วแห้งหวานเนี่ยบักพริกแบบนี้
แซ่บเนาะเขาท่าอยู่แบบ
กินหลายคนไม่แซ่บ งำงำกัน
เผ็ดอยู่นี่แหละเนาะ ว่าแต่บ่เผ็ดว่าแต่พริกหวาน
นำเข้าไปไว้หวานๆ
แซ่บด้วย
พริกหวานมาดิ
หวานอยู่
บรรยากาศสุดยอดผมบรรยากาศ ตรงริมครับผม
สั้นสูงที่มีห้อง อยู่สั้นสอง ดาดฟ้าครับพี่น้อง
ข้างล่างเป็นเขาครับผม ข้างล่างเป็นผู้ปลา
นี่เบิดได้พี่น้องทั้งเขา เกาลัดมี สัตว์ป่าก็หลายครับ เกาหลียังบ่เบิดเด้อ เกาหลีนี่สัตว์ป่ายังเต็มป่าอยู่
อนุรักษ์ได้ดีอีหลีเนาะ
ยังบ่เห็นแต่เสือพี่น้อง
เสือสร้างสิ
สร้างบ่หนามีนะบ้านเขาบ่บ้านนี้บ่คือบ้านเขาเนี่ย
บ่เหี่ยวมันเมืองหนาวเนาะ
ก็เสือยังบ่เห็น พี่น้องเอ้ย แซ่บคักครับกินหลายคน
ผักอีเลือดไหมครับผมผักอีเลือด ผักหอมพันกันนะ
พันเลย
อืม
เป็นไดแซ่บคักบ่เดี๋ยวนี้
ห่วย เบิดเท่านั้นยังวะ
ให้ลองน้ำอยู่
โย่ซะเลย
ครับ
มันไก่
มือเหี่ยวๆแซวได้แซวเอาตัว สุดยอดอีหลีพี่น้อง
ขอหาเบิดทุกอย่างเลย สดเลือดคำใหญ่พี่น้อง โอ้โหหาอยู่เนาะกินหลายคนแซ่บ ยังได้พอกันเรื่อยๆแล้วฮะ เป็นโดนเนาะพี่น้องเพื่อให้ เกาหลีสิได้หยุดเนาะ
ด่วนที่ได้มาพ้อกันครับผม
ผมบินตามครับผมมาแล้ว
ทำงานขนาดฝูงบินต่ำกันเลย
มันก็มักเขาก็มักคือกันเนาะแต่เขายังมักคนเดียว ใส่โหลดคำยังไงโหลด แซ่บบ่นัวดีบ่
สุดยอด น้ำจิ้มน้ำแจ่วก็สูตรเด็ดอีหลีพี่น้อง
น่ะสั่นกันมัวมันเลยลุกยื้อใช่เอา ลูกข่อยกับไอ้ความมาเลย เงาเลยทางนี้
ต้องยืนอย่าง
ไม่ต้องโย่เลย
ได้ถกศอกไว้
ลาบก็แซ่บหมูก็แซ่บ นี่ต้องยกเครดิตให้อ้ายเพิ่นเลยพี่น้องมื้อนี้บ่ได้เฮ็ดเองจักอย่างเลยพี่น้อง ไอ้ พินครับพุงปิ้งกินแหลกเฮ็ดได้ เข้าเครื่องแซ่บอีหลี
เบิ่งกุ้ง พี่น้อง
นำรสกุ้ง
กุ้งก็ตัวใหญ่ๆครับนี่
กุ้งพวกนี้มันตัวใหญ่เลยอันนี้พรได้มากไปซื้อได้มาก
กุ้ง บุดปาก ครับไม่ละกันไร
เพิ่นพาไปซื้อจังไดเอาก็
ขึ้นเรือ
ออกไปกลางทะเลนั่นบ่ได้นี่
ขึ้นเรือ ขี่ไป ตักอะไรบันมันลายพด
กุ้งตัวใหญ่ๆนี่
วิ่งตักเลย เมาเลยเมาขึ้นนะมึง เมาขึ้น
ผักพี่น้องเอ้ย กุ้งก็เลย
กุ้งเมาขึ้น
ตักมากับตักได้2 โลเป๊ะๆเลยเดียว
ตักกระตักพอดีพอด สวิงพอดีสวิงอะไร
แน่นอนเหรอวะ
แน่นอนอีหลีมา
เปล่าแห้งอะไรกับตัก มาสั่งมึงได้2 โลพอดี บ้า
เอาเลยแม่นบ่
เอาเลย เอาท่าเว้ย
เล็งๆเด้อเฮาจักหน่อยฝนมาอีกตื่มได้นี่
มัน
บอกว่าขาคำ แม่ใช่ละผักแล้ว
แม่นอยู่บ่
แม่น
โอ้ยกุ้งนี่แซ่บเด้อพี่น้องกุ้งใหม่ๆสดๆเนื้อเนียนๆครับ ผู้น้อยก็มูนั่งไก่ก็มูพี่น้องกินคำใดได้โยคำนั้นครับ
ผักขนาด
ไปตัวละงามปะ ถือคนไปตัวงามเลย
โอ้อิ่มเลยบัดนี้ พออยู่ได้พี่น้องบัดนี้ อีกจะคำกัน ง่ายๆจะคำกันเนี่ย
ต้มนี่มันก็น่า ต้มนี่ก็แซ่บเด้อต้มเสียห้องให้เด้อนี่พี่น้อง
เขาเห็นว่ากล้องเขาหน่อยขาแม่ ขาอี คำกันนะ
นำให้มันเบิดก่อนนะอันนั้นน่ะ
เฮ้ยมั้ง เอามากันเบิดกัน สดสด
เอาไหมครับ
ขนาดนี้เนี่ย
ลูกโดดเข้ากันอำลำเลยว่ะเข้ากันดี
ป้าตัว คือว่าไฟจะออกหูหรือเปล่า เอาธรรมดาแล้ว พริกหวานนะผม หวานจะออกหู ฟ้ากระมือมาไล่แล้วฟ้ากอะไร ฝนตกห้ำ
ให้ข้างนอกเนาะ ถ้าให้ของในห้องก็ ยากฝน
บรรยากาศขนาดครับผมบรรยากาศ ยอดเลยครับ กระเพราก็แซ่บ สดเด็ดให้พี่น้องมันกันนะ
เอานำ จัดให้มันเบิด
อยากนะครับเด้อ ผมได้เปิดแล้วพอตอนเด็กเลยขอโทษขออภัยครับผม
ทำใจอะท่านเปิดพ่อตอนดึก
ทำใจครับผมตอนเด็ก
นำให้มันเบิด
ลาบเลือดเขาท่าขนาด
เกี่ยงไม่ไร แซ่บไร
เบิดแอแลดปานโจรปล้นพี่น้องเอ้ย
สดกันนะ สดเด็ดครับเออ สุดยอด เอาแจ้งตัวเลย แจ้งกันเลย ครับผมเหลือแต่ห้อยถ้วยเหลือแต่ไล่ถ้วย สุดยอด เอาชาวบ้านนะบ่คักวะ เนาะ
เอาไหม
เอามันคักเนาะ
เอามันคัก โอ้ย
สุดยอด ว้าวตัว
วะ เขาอยู่แล้วบัดนี้
อยู่แล้วบ่
ดูแล้ว เรียบร้อยครับผม เริ่มเหลือ
กาเนาะพี่น้อง มื้อนี้กับอ้ายกินข้าวกับอ้ายซ้ายเพิ่นครับแซ่บนัวเข้ากันลงโตคือเก่าครับผม
แซ่บอีหลีครับ
ก้อยกับจนเบิดถ้วย เบิดถ้วยคักเบิดแหน่เบิดคักเบิดแหน่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวอะไร
เบิ่งเอาเลยครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้ง3ช่องนะครับทั้งผมทั้งอ้ายเพิ่นเดี๋ยวผมยี ฝากลิงก์ไว้ตรงข้างล่างให้ครับแล้วก็สีโซ่ลิงก์ให้พี่น้องเข้าไปกดติดตามอ้ายเพิ่นนำเด้อ มื้อนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ